อ่ะ ขออนุญาตรีวิว
ได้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 
สวัสดีค่ะ ก็เป็นตู้ high-end นะคะ ก็ ทำตู้ใหม่นะคะ ก็อาจจะต้องใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี อีกแล้ว นะคะ ก็ดอกเนี้ยพี่เขาไปซ่อมมาแล้ว ดอกสิบสอง
อืม
นิ้ว อ่า มีครบหมดเลย แต่ดอกเล็กไม่ได้ซ่อม ตอนนี้ตู้ที่มาเนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็เพิ่งจะมาถึง ก็ ตู้จะเป็นไม้ particle ปิดผิวด้วยลายไม้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยการทำใหม่เนี่ยหน้ากากก็อาจจะใช้อันเดิม อันเดิม เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้า
อันเดิมได้อันเดิมเปลี่ยนผ้าอืม
ใช่เปลี่ยนผ้าให้มันมันดูใหม่ อ่า เป็นของ Kenwood
ครับ
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเราจะมาดูกันหลังจากที่เสร็จงานแล้ว
ต้อง
ตู้เป็นสามทาง
เอ่อ
ตู้เป็นสามทาง
ต้องรักมากเลยใช่ไหมครับ ถึงยอมทำ
สมบัติเขายกมาให้
สมบัติเขายกมาให้ ไม่บางทีอ่ะ บางทีอ่ะผมเคยถามไงว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเฮ้ยราคาทำเนี่ยอีกหน่อยนึงไปซื้อใหม่ได้เลยนะเขาบอกมันไม่ได้ มันมีความหลัง
อืม เออ
มีประวัติมีอะไรของ
อ๋อ ใช่
เออ
มันใช่ไหมฮะ
คือเขา เอาผมมองแล้วอ่ะ มัน มันน่าจะอยู่ต่อ
มันน่าจะอยู่ต่อครับ
เออ
มันน่าจะอยู่ต่อได้
ได้
ไอ้ไอ้ซื้อ
ได้
ใช่
ใหม่ของผมอ่ะเต็มบ้านแล้วตอนเนี้ย
มัน เออใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วก็เนี่ย ตรงเนี้ยคือ เดี๋ยวเราจะต้องแกะป้ายออก เพื่อเอาป้ายไปใส่กับตู้ใหม่
อืม
นะคะ เพื่อให้คงอยู่ทุกอย่างคือจะต้องคงอยู่หมด แล้วก็ไอเนี่ยใยสีขาวเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องใส่ให้เหมือนเดิม
อืม
นะคะ ด้วยความที่เสียงเขามาแบบไหน เราก็ต้องทำให้มันเป็นแบบเดิม
อืมฮึ
โครงสร้างตู้เป็นยาวเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ สเปคเหมือนเดิม ใส่อะไรข้างในเหมือนเดิม network นี้ก็ต้องใช้ นะคะ เพราะว่า เอฟ ซี อาจจะต้องไปใช้กับ power ที่เป็นของแบรนด์ของเขา
อืม
มันก็จะต้องใช้ network ตัวเดิมของเขาแค่นั้นเอง
อืม
ก็อันเนี้ยที่เราจะชี้ชัดให้เห็นว่า ลักษณะของตู้รุ่นเก่าๆ ที่มันอาจจะผุเปื่อยยุ่ยนะคะ อันเนี้ยก็มาสั่งทำที่ร้านได้เป็นตู้ตู้ใหม่ เพราะว่าเสียงเนี่ยอาจจะไพเราะ
อืม
นะคะ ความดังไพเราะที่ เอฟ ซี ต้องการก็ยังคงอยู่
อืม ครับผม
แค่นั้นเอง
โอเค ได้
อันนี้พี่ลองมาแล้วใช่ปะ
นะเอามา
ลองมายัง